ลอง สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้ ตำป่ากุ้งสดเด้อค่ะพี่น้องมากับ สลัด นี่ค่ะทอดแคบหมูแล้วก็ขนมจีนมีกะหล่ำน้ำพี่น้องนี่ค่ะเพ็กได้ดอกอันนี้มานะคะ เขาเอิ่นว่า ดอกทองอุไรค่ะ เพ็กจะลองเอามากินกับ ส้มตำเบิงเด้อค่ะว่าจะเป็นรสชาติแนวใดนะคะเขาบอกว่ากินได้ เพ็กก็บ่เคยกินจักเทื่อค่ะจะลองเป็นเทื่อแรกนะคะเพ็กเห็นข้าเจ้ากินเพ็กก็เลยลองเอามากินเบิงว่ามันกินได้อีหลีอยู่บ่จะเป็นรสชาติแนวใดนะคะมาค่ะพี่น้อง มาลองเพ็กจะลองให้เบิงนะคะมาค่ะแซ่บๆนำกันกับเพ็กเด้อค่ะนี่พี่น้องเบิงนี่ค่ะ ปลาโตกุ้งซื้อมาค่ะบ่ได้ตำเองเด้อค่ะ กุ้งสดกับ ตำปลา ว้าย มีหอยมี กุ้ง รสชาติบ่ผิดหวัง ลอง รสชาติขมๆค่ะ พี่น้องเคยกินดอกแคบ่คะ รสชาติคล้ายๆกัน กับดอกแคค่ะ ขมๆ เอาไปลวกคือสิบ่ค่อยขมส่ำเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเพ็กจะลองเอาไปลวกเบิ่ง ดอกทองอุไร ใส่มือโลดพี่น้อง กินผู้เดียวดอกค่ะ มีหอยเชอรี่พร้อมพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง เผ็ดเด้อค่ะ แซ่บ แต่ว่าเผ็ดค่ะพี่น้อง ก็ได้ ตำป่าแล้วก็ ดอกทองอุไรนะคะ พี่น้องก็ลองไปกินเบิ่งผู้ใดบ่เคยกินนะคะ เพ็กก็เพิ่งเคยกินเทื่อแรกนะคะ รสชาติก็จะคล้ายๆกับ ดอกแคนะคะ เป็นรสชาติขมๆเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ